จริงสะพานจะข้ามตรงๆก็ไม่ได้เนาะต้องเฉียงไปทางนู้น
แต่ว่า
มีประตูวัดให้ดูอย่างชัดเลย วัดบางระโหงนนทบุรีนะครับ
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้าย
เราตรงไปไหมหรือว่า
เอาไง ตรงไปอ่ะ
ตรงไปมีที่จอดรถ
เออตรงไปดีกว่า
อุ้ยประตูปิดเยอะ
เหรอเลี้ยวไหม
อยากเข้าไปดีกว่ามั้งเขาให้เข้าหรือเปล่า
ก็เห็นมีรถ
มีรถเหรอ
อืม
อ๋อได้งั้นก็เลี้ยว แต่โบสถ์เก่าปิดเปิดนะ
เออ
เดี๋ยวเราวาดโบสถ์เก่าก็ได้
เนี่ยก็เห็นมีรถจอด
กราบหลวงพ่อใหญ่นะครับ ตรงนี้ประตูปิดแต่เข้าได้นะครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ ท่านเบี่ยงตัวนิดหน่อยนะครับใช่ท่านยืนเบี่ยงตัว
เสาแบบสมัยก่อนนี่เสาดูแข็งแรง ดูมั่นคง
ตรงนี้จะเป็นหลวงปู่เหรียญ ถาวโรนะครับ เราเดินไปตรงริมน้ำนะครับตรงคลอง อ้อมนนท์นะครับ
เดี๋ยวตั้มเห็นแล้วตั้มจะอึ้ง
ป่าจะพาไปดูสะพานนะสะพานสีทอง สวยใช่
คลองอ้อมบริเวณวัดอันนี้ใช้คำว่าวัดบางละหงนะ ตกลงมันบางละหงหรือบางละหง
จริงสะพานจะข้ามตรงๆก็ไม่ได้เนาะต้องเฉียงไปทางโน้น
แต่ว่ามันไปโดนเขตพื้นที่ส่วนตัวไง
ไปโดนบ้านคนไม่ได้
ก็เลยต้องเป็น
มาจากดอนเมืองแน่เลย
เห็นคนที่แบบไปถ่ายที่สุวรรณภูมิเนี่ยแน่นแออัดมากเลยนะ แบบฝรั่งมาเต็ม ต่อลงมาเหรอ ตรงนู้นน่ะเขาทำเป็นสะพานเข้าบ้านน่ะสวยดีแต่ละหลังแต่ละหลัง
อ๋อเหรอ อ๋อ
หมายถึงอันนั้นน่ะมันบ้านเขามันไม่ได้อยู่แล้วมีประตูปิด
ขออนุญาตเข้ามาดูนิดนึงนะฮะนิดเดียว
ไม่บอกความส่วนตัวเหรอ
อันนี้คืออะไรอบต.เหรอ
เอออบตบางรักนะ
โอ้มีเรือโหงด้วยนะ เฮ้
เรือหงส์ โอ้โหตั้งดู สวนไหนอะ ลืมไปว่าเมื่อคืนกิน
ไปเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งวัดบางละหงนะครับ ทางลาด <laughs> บันได สรุปก็ไม่น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้
อืม
ไม่ได้อยู่แล้วล่ะบันได
เป็นจักรยานก็ยังพอยก
อืม
ถ้ามอไซค์พัง
ได้
ทำไมมันถึงผ่านตรงนี้เยอะเหรอ?